ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว ข่าวนี้ต้องมาขยี้ต่อท่านผู้ชม <laughs> ยังสะใจไม่หาย <laughs> เต็มกินหนมน้าหนมน้าหนมน้า <laughs> ไอ้โลมไอ้โลมเอ้ยไอ้โลมนะ ไอ้โลมนะต้องทำใจนะไอ้โลมนะต้อง ต้องต้องยอมรับสภาพนะไอ้โลมนะ เออ นะครับสะใจจริงๆท่านผู้ชมมันไม่รู้ นะมันสะใจจะไม่รู้จะสะใจยังไงดีวะนะเออปปชนะเออนะครับเรียกมารับทราบข้อกล่าวหากันหมดสี่สิบสี่คน ก็คงจะต้องโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตแล้วก็โทษถึงติดคุก นะแล้วก็ต้องต้องอาจจะต้องไปกินขนมนา มันสะใจจริงๆโว้ยนะครับไอ้พรรคส้ม ได้เวลาสูญพันธุ์แล้วไอ้พรรคส้มเอ้ย <laughs> นะเวรกรรมสุดท้ายก็ตามทันในพรรคนี้ นะ มันเข้าล็อกเลยนะไอ้โลมก็ดิ้นพลาดเลยเอ้ยปปชไม่มีสิทธิ์มาตรวจสอบปปชมาตรวจสอบได้ยังไงเราเป็นคนเราเป็นสสเรามีหน้าที่แก้กฎหมายเฮ้ยทำได้ยังไงสั่นลิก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 ดิ้นพลาดในตอนนี้ตอนนี้เรียกว่าตาเหลือกตาลนนะ อ๋อ นะครับเออเออทำไงดีวะเออเออตายแน่ตายแน่เออกูจะไปกินหนมน้าแน่นะ <laughs> นะสงสัยออกมาจะเป็นโลมลายพรางนะต่อไป <laughs> ติดคุกไปปุ๊บโอ้โหออกมานี่ลายพร้อยเลยเป็นเป็นโลมลายพราง นะครับเออแม่เสียดายท่านผู้ชม เสียดายอย่างหนึ่งมันไม่มีชื่อไอ้ธนาธรไม่มีชื่อไอ้ ไอ้ปิยบุตรไปอยู่ด้วย นะ เออ นะครับ มันมีแต่พวกไอ้สสก็ลูกกระจอก อืม แม่ ถ้าไม่หนีก็ติดคุกแหละท่านผู้ชมเอ้ยถึงว่าที่ไอ้ธนาธรมันไปซื้อบ้านปีดีอยู่ฝรั่งเศสไว้รอ นะอ๋อเพราะมันรู้ว่าเดี๋ยว นะ เอ่อ ลูกน้องลูกกระจอกมันจะต้องโดนแน่ๆเลยมันมันก็เลยไปซื้อบ้านอยู่ฝรั่งเศสไว้รอแล้ว นะครับ เออตอนนี้ไอ้ไอ้พวกไอ้พวกอะไรวะ ไอ้พวกที่หนีคดีหนึ่งสองตอนนี้ก็หนีไปนำหน้าก่อนแล้ว เออนะครับไอ้นิวจตุพรไอ้แพนกวินไอ้ไอ้ไม้ระยองนี่หนีไปนำหน้าก่อนแล้ว เออ นะ ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันถ้าว่าไอ้พวกนี้มันจะหนีไหม นะถ้าไม่หนีก็คุก อืม นะครับ น่าเวทนาน่าสงสารจริงๆเลยนะ เออ นะฮะเวรกรรมตามทันจริงๆเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอปีสองสี่เจ็ดห้า เวรกรรมปีสองห้าหกห้าเนี่ยนะหกเจ็ด นะตามตามทันสนอง คนพวกนี้ นี่แหละครับดูไว้เป็นตัวอย่างนะใครคิดไม่ดีสมัยหน้านะไม่มีแล้วนะสสพรรคดังดอมส้มดอมแซมอะไรเนี่ยนะครับ เออไม่มีแล้วนะครับ อืม สมัยหน้าก็จะเป็นการทะเลาะกันระหว่าง เสี่ยหนูกับทักษิณ นะดอมส้มก็จะศูนย์พันศูนย์พันไปเรื่อยๆ นะตายสิบเกิดแสนไหมล่ะมึง <laughs> เออนะมีแต่ตายสิบแล้วก็ตายยี่สิบตายสามสิบตายสี่สิบไปเรื่อยๆ นะครับสะใจจริงๆโว้ยสะใจจริงๆเดี๋ยวรอเดือน กุมภามีนานะครับเออ รอเดือนเดือนมีนาเขาก็จะฟันแล้ว อืม นะ ฟันข้อกล่าวหาแล้วนะ สะใจจริงๆว่ะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ